ใครเคยมีโอกาสได้ไปดูละครสัตว์บ้างคะ แล้วจำได้ไหมว่าในนั้นน่ะจะมีโชว์มนุษย์สุดแปลก หรือที่เรียกกันว่า Freak Show อยู่ในนั้นด้วย และวันนี้รายการ Scary Top List รายการจัดอันดับเรื่องราวน่ากลัวประจำสัปดาห์ ก็จะนำเรื่องราวของชายผู้ที่มีชื่อว่า PT. Barnum ผู้ที่โด่งดังจนได้ฉายาว่า The Great American Showman เป็นผู้ที่รวบรวมมนุษย์สุดแปลกมาไว้ใน Freak Show ค่ะ ซึ่งคนที่ Barnum รวบรวมมาโชว์ให้เราดูนั้น จริงๆ แล้วพวกเขามีความพิการทางด้านร่างกายไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง จึงทำให้พวกเขาดูแตกต่างจากคนปกติทั่วไปนั่นเองค่ะ และวันนี้นิตาก็จะมาทำหน้าที่เป็น host พาทุกคนไปพบกับ 10 มนุษย์สุดแปลกของ Barnum กันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้ากดไลค์กดแชร์แล้ว ก็ไปพบกับ 10 อันดับมนุษย์สุดแปลกของ Barnum กันได้เลยค่ะ อันดับที่ 10 Joyce Heath Joyce Heath เป็นคนแรกที่ทำงานในคณะ Freak Show ของ PT Barnum ความแปลกประหลาดของเธอนั้นก็คือ การที่เธอมีอายุมากถึง 161 ปีค่ะ เธอเป็นหญิงแก่ตาบอดที่มีหน้าตาที่แก่สุดๆ และเบ้าตาของเธอนั้นบุ๋มลึกลงไปในกะโหลกค่ะ และนี่ยิ่งทำให้เธอยิ่งดูแก่เข้าไปกันใหญ่ Barnum ซื้อตัวเธอมาในราคา 1,000 ดอลลาร์ หรือถ้าเป็นราคาไทยก็คือประมาณ 30,000 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งในปี 1830 เนี่ยค่ะ การซื้อทาสนั้นยังเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายอยู่ Barnum ตระเวนพาเธอทัวร์ตามที่ต่างๆ มากมาย โดยเปิดขายบัตรให้คนซื้อบัตรมาดูหญิงแก่ชราคนนี้ แต่แล้วในปี 1836 เธอก็เสียชีวิตลงค่ะ แพทย์ได้ทำการชันสูตรศพเธอและพบว่าจริงๆ แล้ว เธอมีอายุเพียงแค่ 80 ปีเท่านั้นเองค่ะ มาถึงอันดับที่ 9 General Tom Thumb ชายผู้นี้มีชื่อจริงว่าชาลส์ สแตรตัน เขาได้เข้าร่วมคณะของ PT Barnum เมื่อตอนอายุเพียงแค่ 4 ขวบเท่านั้นค่ะ ขนาดตัวของเขาเล็กจิ๋วเพียงแค่ 25 นิ้ว และน้ำหนักเพียงแค่ 15 ปอนด์เท่านั้น พ่อแม่ของเขาบอกว่าร่างกายของเขาหยุดการเจริญเติบโตตั้งแต่อายุ 6 เดือนค่ะ เขาถูกฝึกให้ร้อง ฝึกให้เต้น และก็ฝึกการแสดง นั่นทำให้เขาเป็นที่รู้จักในนามว่าทอมทัมผู้ชมต่างล้วนเอ็นดูชายร่างเล็กผู้นี้เป็นอย่างมาก เขาได้เดินทางไปแสดงทั่วยุโรปและอเมริกาทำให้เขาสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล และตัวเขาก็มีความสุขจากการสร้างรายได้อย่างมหาศาลนี้มากค่ะ และยังประสบความสำเร็จไม่พอนะคะ เขายังได้เป็นนักแสดงนานาชาติคนแรกของโลกอีกด้วยค่ะ ถัดมาอันดับที่ 8 The Warren Sisters หลังจากที่ทอมทัมประสบความสำเร็จอย่างมาก Barnum จึงเฟ้นหาคนแคระเพิ่มเข้ามาในคณะของเขา และเขาก็ได้พบกับลาวิเนียและมินนี่วอร์เรน พี่น้องที่เกิดห่างกันถึง 7 ปี และพวกเขาได้รับความทุกข์ทรมานจากการที่มีต่อมใต้สมองเจริญเติบโตแบบผิดปกติ และมีผลทำให้ร่างกายของพวกเขาไม่เจริญเติบโตเหมือนกับเด็กคนอื่นๆค่ะ ลาวิเนียได้มาแต่งงานกับทอมทัม ส่วนมินนี่ได้แต่งงานกับคอมโมโดนัท ที่เป็นคนแคระในขณะนี้เช่นกันค่ะ แต่ช่างน่าเศร้าที่มินนี่เธอได้เสียชีวิตลงขณะที่กำลังคลอดลูกคนแรกของเธอค่ะ อันดับที่ 7 โจเซฟีน คอร์ฟูเลีย The Beard Lady โจเซฟีนเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์และเธอมีหนวดเครายาวถึง 2 นิ้ว ตอนเธออายุได้เพียงแค่ 8 ขวบ Barnum ก็ทำการจ้างเธอเข้ามาร่วมคณะค่ะ ผู้ชมต่างสงสัยว่าเธอเป็นหญิงที่มีหนวด หรือเป็นชายที่แต่งเป็นหญิงกันแน่ แต่เขาก็ต้องผิดหวัง เพราะคนส่วนใหญ่รับรู้ถึงเพศเธอได้ค่ะ ในปี 1853 Barnum ได้จ้างคนทำคดี ให้พ่อและสามีของโจเซฟีนให้การว่า เธอเป็นผู้หญิงและเธอถูกเอาเปรียบ การแสดงต่อหน้าสาธารณชนนี้มันได้ผลอย่างมากค่ะ คดีนี้ได้ถูกแพร่ไปยังสื่อมวลชน ทำให้ชาวนิวยอร์กต่างก็หลั่งไหลมาดูโจเซฟีนค่ะ อันดับที่ 6 Zip the Pinhead วิลเลียม เฮนรี่ จอห์นสัน ถูกเลี้ยงมาในครอบครัวชาวนาที่เป็นทาส เขาเป็นโรคที่เรียกว่าไมโครเซฟาลี เป็นโรคที่สมองพัฒนาไม่ปกติ จึงทำให้หัวของเขามีขนาดเล็กกว่าคนทั่วไปค่ะ Barnum ให้ฉายาวิลเลียมว่า Zip the Pinhead หรือเจ้าหัวเข็ม โดยอ้างว่านี่คือพัฒนาการของมนุษย์ที่หายไปในระหว่างช่วงคนกับลิงค่ะ และเมื่อถึงเวลาแสดง Barnum ให้วิลเลียมอยู่ในกรง และเมื่อม่านถูกเปิดออก วิลเลียมก็จะกรีดร้องและเขย่ากรงอย่างบ้าคลั่งค่ะ หลังจากความโด่งดังอันนี้จึงทำให้ฉายาพินเฮสนำมาใช้เรียกคนที่มีหัวเล็กกว่าปกติจนถึงทุกวันนี้ค่ะ มาถึงอันดับที่ 5 Prince Randian The Living Torso Randian เกิดในอเมริกาใต้ ที่เมืองกุยานา จากความผิดปกติของการเจริญเติบโตของร่างกายทำให้เขาเกิดมาโดยไร้แขนและขาค่ะ เมื่ออายุได้ 18 ปี เขาได้ย้ายมาอยู่ที่อเมริกา และได้เข้าร่วมคณะของ Barnum เพื่อทำการแสดง ความสามารถพิเศษของเขาคือ เขาสามารถจุดบุหรี่ด้วยปากของเขา และสามารถเขียนหนังสือด้วยการใช้ปากค่ะ เมื่อถึงการแสดงเขาจะถูกแต่งตัวให้เป็นงู ดักแด้ หรือว่ามันฝรั่งค่ะ ในปี 1932 เขาได้ปรากฏตัวในหนังเรื่อง Freaks จากลูกเล่นการจุดบุหรี่ด้วยริมฝีปากของเขา จากนั้นเขาก็ได้แต่งงานและมีลูกถึง 5 คนเลยค่ะ แต่น่าเสียดายที่เขาต้องเสียชีวิตลงด้วยอายุเพียง 63 ปีเท่านั้น จากอาการหัวใจวายขณะที่ทำการแสดงที่นิวยอร์ก ถัดมาที่อันดับที่ 4 The Wild Men of Borneo ฮิรามและบาร์นีย์เดวิดส์เป็น The Freak Show คู่ใหม่ของ Barnum เขาสองคนมีความผิดปกติทางสมอง จึงทำให้เขามีน้ำหนักตัวแค่ 20 กิโลกรัม ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด 20 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ แต่พวกเขามีพละกำลังมหาศาลที่สามารถยกของที่มีน้ำหนักได้ถึง 136 กิโลกรัม ในโชว์ พวกเขาจะเลือกผู้ชมมาหนึ่งคน และยกผู้ชมคนนั้นขึ้นลอยไปในอากาศค่ะ Barnum ให้ฉายาพวกเขาว่า Wino and Plutoner และนำเสนอว่านี่คือคนป่าแห่งบอร์เนียว พวกเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และสามารถทำเงินได้ถึง 7 ล้านบาท ภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีค่ะ ต่อมาที่อันดับที่ 3 Myrtle Corbin The Four Leg Girl Corbin ผู้เกิดมาพร้อมกับแฝดที่เจริญเติบโตไม่สมบูรณ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ทำให้เธอมีอวัยวะบางส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากคนปกติค่ะ นอกจากหัว ลำตัวและสองแขนที่เธอมีแล้วนั้น ตั้งแต่สะดือลงไป เธอมีอวัยวะภายในที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุด และขาที่เพิ่มมาอีกหนึ่งคู่ทำให้เธอมีสี่ขาค่ะ คอร์บินได้เข้าร่วมคณะของ Barnum ทันที เมื่อตอนเธออายุ 13 ปี เธอสามารถสร้างรายได้ถึง 450 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ เธอได้แต่งงานตอนอายุ 19 ปี และเมื่อเธอตั้งท้อง จากการที่เธอมีอวัยวะภายในถึง 2 ชุด ทำให้เธอมีประสบการณ์ การคลอดลูกจากร่างกายทั้ง 2 ชุดของเธอค่ะ และเธอมีลูกรวมกันทั้งหมด 5 คนด้วยกัน มาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วนะคะ กับชางยูชิง The Chinese Giant ชางยูชิง ชายสัญชาติจีนผู้นี้เขาสูงถึง 243 เซนติเมตร และมีน้ำหนักถึง 165 กิโลกรัม นี่มันยักษ์ชัดๆ Barnum ให้ชางใส่ชุดคลุมลายจีนยาวจรดพื้นเพื่อหลอกตาคนดูว่าเขาสูงมากๆ เขาบอกคนดูว่าชางนั้นมีความสูงถึง 274 เซนติเมตร แต่จริงๆ 243 นี่ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะ ไม่ต้องหลอกก็ได้ แค่นี้ก็สูงมากแล้วค่ะ เขาได้รับเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก และถูกเรียกว่า Chinese Giant หรือยักษ์แห่งประเทศจีนค่ะ มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะคะ กับ Isaac W. Spark The Human Skeleton Isaac W. Spark เกิดมาได้เหมือนอย่างคนปกติทั่วไป จนกระทั่งเขาอายุได้ 12 ปี น้ำหนักของเขาได้ลดลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะกินอย่างปกติก็ตาม แพทย์ได้วินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคที่กล้ามเนื้อมีความผิดปกติค่ะ เขาทำงานเป็นช่างปะรองเท้าจนอายุถึง 20 ปี และโรคนี้ก็ทำให้เขาอ่อนแอเกินไปที่จะทำงานนี้ ทำให้เขาตัดสินใจไปร่วมงานกับ Barnum ด้วยคำจำกัดความที่สร้างสรรค์ว่า มนุษย์โครงกระดูก ในการแสดงเขาเพียงแค่ยืนอยู่บนแท่น และถือของเดินไปมาในโชว์ค่ะ เขาทำงานให้ Barnum อยู่หลายปีเลยทีเดียว และแต่งงานมีครอบครัว แต่แล้วเขาก็เสียชีวิตลงด้วยอายุเพียง 46 ปีเท่านั้น จากโรคประจำตัวที่เขามีอยู่แล้วค่ะ แต่อายุ 46 ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอายุที่ยืนยาวแล้วสำหรับคนที่เป็นโรคแบบเขาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 10 อันดับมนุษย์สุดแปลกของ Barnum นิตาเชื่อว่าต้องมีบางคนอ้าปากค้างกับความประหลาดของบุคคลเหล่านี้แน่นอนค่ะ และถ้ามีใครเคยเห็นความแปลกประหลาดแบบนี้ หรือความแปลกประหลาดอื่นๆ แชร์มาให้พวกเราดูได้นะคะ ที่คอมเมนต์นี้เลย หรือว่าที่หน้าเพจนิกกี้เมาส์ก็ได้ค่ะ เราจะได้มาแบ่งปันความสนุกกันเนาะ และสำหรับวันนี้นิตาและรายการ Scary Top List ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็มารอลุ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะ